สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่นะคะเนาะเราก็ต้อง
หน้าไปใส่แล้วไปพุ่นนะ
คุณแล้วใส่น้ำใส่ตุ่มก่อนนะคะเรียบร้อยนะคะ อยู่ตรงนี้แหละเนาะใส่ตุ่มให้เต็มแล้วก็รดน้ำผักรดน้ำหญ้าแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ ยังเลย เมื่อเช้าเข้ามาส่องพี่แอนพี่แอนเด้งมา
ไปเอาไม้กวาดกับ ที่ถูพื้นมา จากศาลา ไปถูพื้นนะคะเนาะ ตัดแรกเราก็ต้องมา กวาดก่อนนะคะ โอ้แม่บุญถินยังรดน้ำอยู่ช่วยกันกับพ่อเปาค่ะ สวัสดีจ้าน้องที่สอนมาแล้ว กวาดก่อนเนาะดับแรก นี่เราได้ไม้กวาดมาแล้ว กวาดก่อนเด้อค่ะกวาดพื้นก่อน อันนี้เป็นสีเหลือง <laughs> ศาลาสีเหลืองนี่ก็มองไม่เห็นสกปรกเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอยู่ไกลคน พออยู่ไกลคนก็เลย คนก็ไม่ค่อยมานั่งหรือยังไง แล้วก็มีอยู่นะคะก็มีคนมานั่งอยู่ กวาดเสร็จแล้วค่อย กวาดให้ครบสี่ศาลานะคะกวาดให้ครบสี่ศาลาก่อนเนาะ นี่นะคะครบสี่ศาลาเสร็จแล้วค่อย ถูเนาะค่อยถูทีเดียวค่ะ
แม่สวัสดีครับ
ไม้ก็ ซักไว้แล้วนะคะไม้ถู ซักไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยเช็ดข้างบน กวาดเสร็จแล้วก็เช็ดข้างบน เช็ดข้างบนเสร็จแล้วก็ถูเลยนะเอาผ้าเล็กเช็ดข้างบนแล้วก็ไม้ถูถูข้างล่าง ช่วยกันนะคะจะได้เสร็จเร็วๆ แล้วก็มีแผ่นลำต่อนะคะ
พี่ครับสวัสดีครับ
ได้ไปลำต่อเนาะ
ผมมืดหรอ
นี่สีสลาเอง สีสลาเล็กๆเอาสีสลาสวยๆนะคะ
ถูกปล่อยตัวมา
ก็ไม่ถึงกับเล็กไม่ถึงกับใหญ่เนาะ กวาดเสร็จแล้วหนึ่งสลา
เมื่อวานซ่าเหรอไป
สีเหลืองนะคะไปสลาที่สองโอ้โหพี่นิก
น้อยเหรอ
นะคะหนูนาก็จะรดน้ำอะไรเราก็รดน้ำเสร็จแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ไปเล่นน้ำมา
นี่นะคะแม่ถินก็นะคะ เสร็จแล้วรดตรงนา รดน้ำตรงโน้นก็มาดูนะคะแม่ดา กำลังทำอะไรเนาะตอนนี้ ป้าดนะคะปลูกมะเขือเทศปลูกอะไร เดี๋ยวก็จะเป็นซุ้มขึ้นตรงนี้แล้วเนาะ นี่โอ้ยน้ำไม่ได้ น้ำไม่ได้มันทำไมมันแรงคักแท้
ผักชีหอมไม่ได้แม่ถินอยากได้ไหมแบบนี้
โอ้ อยากได้นั่นแล้วเนาะเพราะว่ารถก็คงจะเร็ว
จะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยแล้วก็มันจะได้อยากได้เบาได้อะไรเนาะมันก็ได้
จะได้เบาแรงแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้วก็มีความสุขด้วยเนาะ
พอดี โอ้
คนก็รถก็เย็นไปด้วยเนาะ
<laughs> ถั่วฝักยาวแม่ดานะคะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะคะ มันสบายเนาะเป็นแบบนี้เนาะเราไม่ต้องบีบไม่ต้องฉีกมัน
รถน้ำก็เสร็จ
นะคะโอ้โหผักชีหอมแม่ดาต่อไปนี้เนาะ ผักชีนะคะไม่ได้ซื้อแล้วเนาะ
โอ้ยไม่ต้องง้อแล้ว
มาเอาที่นี่กันนะคะเยอะมากเลยนะคะเนาะ
ต้นหอมที่น้องมนถามหากำลังโต
โอ้ กำลังโตแล้วกำลังโตแล้วนะคะ FC
เอาหญ้าออกให้เมื่อวานนี้เมื่อวาน
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมนะคะสวนแตงของแม่ดาก่อนเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆของเรานะคะรบด้วยช่วยกันนะคะโอ้ยแม่ดา ดอกเหลืองๆ เป็นหมากแล้วเนาะ โอ้นี่นะคะ สวนแตงนะคะ แตงกวานะคะดอกเหลืองๆเนาะ
เบาแรงไปอีกเยอะ
โอ้โห ห้อยตรงเตียงแล้วเด้อแม่ดา ห้อยตรงเตียงแล้วดอกไอ
ดอกไม้ก็กำลัง
นี่เจ้าเนาะ นี่นะคะ แตงกวาแม่ดาปลูกไว้นะคะห้อยโหนออกมาแล้วออกลูกแล้วนะคะ โอ้โหไม่ได้ซื้อแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะนี่แม่ดา ลดไปเรื่อยๆผักกาดห่อนะคะแต่เรากินก่อนห่อเนาะ เพราะว่าใครมาก็บอกว่าแม่ดาแม่ดา ไปเอาผักมาลวกนะคะแม่ดาก็เลย ผักแม่ดาก็เลยยังไม่ได้ห่อเนาะเราก็กินก่อนแล้ว นี่นะคะเป็น อันนี้จะเป็นกะเพราอ้าวกะเพราเนาะ เป็นกะเพรานะคะ กะเพราโหระพาอะไรก็มี กะเพรานะคะนี่ผัดกะเพราก็มาเอาที่นี่ได้นะคะ โอ้มะเขือเทศมะเขือเทศนะคะต่อไปนี้นี่ แตงกวาออกแล้วออกแล้วนี่ กำลังเป็นดอกโอ้ทำไมเป็นเร็วแท้เนาะ มะเขือเทศต่อไปมะเขือเทศมะเขือเทศค่ะ FC มะเขือเทศแล้วก็มะเขือเปราะ โอ้นี่นะคะมะเขือเปราะก็ออกแล้ว พาดใหญ่แล้วใหญ่แล้ว นี่นะคะมะเขือเปราะ ตอนนี้เห็นแม่ออฟไปซื้อมาแพงมากเลยนะคะเนาะแต่ตอนนี้ก็ออกแล้ว
มะเขือบอก
มะเขือแพงแม่
เออมันแพงแหละเราปลูกเอาดีกว่า
โอ้โหนี่นะคะออกลูกออกหมากแล้ว
ปลอดสาร
นี่นะคะ ทุกต้นนะคะมะเขือ ออกแล้วออกลูกออกลูกแล้วนะคะ
เราปลูก
FC เพราะว่าได้ยินบอกว่าราคาตอนนี้แพงเนาะนี่นะคะ เห็นไหม ออกลูกหมอกหมากแล้วเห็นไหมคะ FC
กินแบบมั่นใจ
นี่มันไม่ใช่ว่า มันไม่มีสารเคมีนะคะเพราะว่าแม่ดาเอาแต่ปุ๋ยคอกเนาะใส่ มะเขือออกลูกแล้วนะคะ เต็มไปด้วยนะคะ อะไรนะมะเขือเทศ นึกชื่อก็ไม่ออกนะคะมาถือเขือเทศนะคะก็ลูกดกดกนะคะแต่ยังไม่สุกเนาะยังไม่สุกแต่ก็ประมาณอีกหน่อยก็จะคงจะสุกนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ แม่ดาดูแลดีดีนะคะ เพราะว่าเนาะตื่นเช้ามาเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่ถิ่นจะลดดอกดาวเรืองส่วนแม่ดาก็จะมา พืชผักนะคะสวนผักนะคะถ้าใคร มานะคะบอกว่าแม่ดาไปเอาผักชีให้หน่อยเนี่ยค่ะแม่ดาก็จะวิ่งมาที่สวนผักเลยเนาะ แม่ดาก็วิ่งมาแล้วก็เอาผักนะคะที่นี่นะคะ สวนของน้องเมย์นะคะไปกิน ทุกวันทุกวันนะคะนี่ แม่ถิ่นชอบมากเลยนะคะผักชีเนาะ ผักชีต้นหอมผักชีนี่นะเนาะนี่รดน้ำแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ FC ป้า สวยๆงามๆเนาะ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะเพราะว่ามันเยอะนะคะเดี๋ยวแม่ดาก็เตรียมแปลงอีกแล้ว นี่ต้นหอมของเราเนาะเพราะต้นหอมมันดูแลยากอยู่นะคะ FC ผักบุ้งนะคะผัดผักบุ้งไฟแดงทุกวันก็ไม่หมดนะคะเพราะว่าเยอะมากเลยเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะผ่าน สั่งซื้อผ่านช่องยูทูบเบอร์นะคะที่ท่านชื่นชอบนะคะช่องไหนก็ได้นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถินกกอกก็ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เห็นแต่ผักชีนี่แล้วเนาะแม่ถินชอบมากเลยนะคะผักชีแล้วก็มีถั่วนะคะมี ต่อไปก็จะมีแก้วมังกรนะคะ เป็นรั้วเลยนะคะเพราะว่าแม่ดาปลูกไว้เยอะแล้วนะคะแก้วมังกรขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ